สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่2ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะที่ <laughs> ลงไปพอดีผมลืมว่าจะลงไม่ได้ต่อพอดีกดลงไปแล้วแล้วก็ อันเนี้ยผมจะเปิดให้ดูว่า วันนี้เป็นวันที่4เดือน กุมภาวันตรุษจีน นี่ครับผมก็เปิดระบบน้ำในช่วงนี้แล้วหลังจากนี้ประมาณอีก4วัน4ผมก็จะนับไปเลยฮะหลังจากนี้อีก4วันผมจะให้ต่ออีกก็คือ4 5 6 7ไม่7ก็8ผมจะให้น้ำอีกรอบหนึ่ง นะตรงนี้ฮะก็จะให้อยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยให้ เปิดอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดอยู่ประมาณสัก30 นาทีเลยให้มันเจิงไปเลยฮะให้มันเจิงคือเจิงหมายถึงก็ต้องดูด้วยว่าเจิงแล้วมันเซิร์ฟลงไป ข้างใต้ไหมก็คือเซิร์ฟลงไปในเนี้ยลงไปลึกๆเนี่ย มันเซิร์ฟไหมมันอมน้ำลงมันเก็บน้ำได้นานไหมเนี่ย ถ้ามันลงไปลึกๆแล้วมันเปียกแสดงว่าเราให้น้ำแล้ว น้ำมันลงไปถึงโคนถึงข้างล่างตรงนั้นนะฮะเราก็ เช็คตรงนั้นได้ว่าสัก10 นาที20 นาทีแล้วแต่ดินอันเนี้ยถ้าดินทรายมันอาจจะเร็วแล้วก็จะลงไปเร็ว ก็อาจจะ15คือแล้วแต่สภาพประกันฮะตรงนี้เพราะผมไม่อยากกำหนดเวลาเพราะว่ามันไม่เหมือนกันในพื้นที่ในดินฮะแต่เป็นดินเหนียวอาจจะช้าหน่อยเพราะฝาเขาจะเซิร์ฟ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คุมฟาง ผมก็แนะนำเพื่อนๆได้แต่ของผมเองยังไม่ได้คุมฮะ เวลาเพื่อนดูก็อยากดูผมก็อยากให้ดูให้จบคลิปเพราะผมจะพูดเนื้อหาในคลิปเยอะส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่จะดูไม่จบแล้วก็คอมเมนต์มาประมาณว่า ไม่ดูไม่นี่อะไรตรงนี้ฮะก็ อยากให้ดูให้จบฮะแล้วก็ค่อยๆศึกษาดูแล้วลองไปปรับดูนะฮะผมก็อยากทำถ่ายทอดเท่าที่ผมทำผมก็บอกแล้วยอมรับผมไม่ได้เก่งแต่ก็ ลองผิดลองถูกมาหลายปีแล้วจากการทำระบบอินทรีย์ ผมบอกก่อนว่าทุเรียนผมเป็นระบบอินทรีย์ระบบปลอดภัย ปลอดสารผมจะไม่ใช้เคมี ยาฆ่าแมลงอะไรทางใบเลยผมจะไม่ใช้ตรงนั้นฮะแต่อาจจะมีปุ๋ยตัวอินทรีย์เคมีบ้างทางดินบ้างนิดๆหน่อยๆฮะตรงนั้น เพราะว่า คือไม่อยากให้เพื่อนพ่นยาแบบปิดจมูกแล้วเป็นมะเร็งอะไรตรงนั้นฮะคือไม่อยากให้ใช้ตรงนั้น ก็ผมขอออกตัวตรงนั้นก่อนฮะก็ไม่เดี๋ยวเพื่อนจะถามผมว่า ใช้ยาอะไรตรงนี้ก็ผมจะใช้ระบบอย่างแมลงเข้าผมจะใช้ระบบขับไล่คือใช้ตัว แนะนำคือใช้ตัวลูกเหม็นนะฮะแฝงที่เพื่อนทำกันนะฮะก็ถูกแล้วส่วนหนึ่งแล้วน้ำส้มพันไม้บ้างแล้วก็มาเดินดูตอนคืนบ้างอะไรเงี้ยก็พอช่วย ได้อะไรตรงนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นตัวบิวเลียเป็นเชื้อรา บิวเลียอยากให้ใช้พ่นตอนกลางคืนจะดีตอนเย็นนะฮะเพราะแมลงจะมาตอนกลางคืนมันต้องโดนตัวเขาจะติดเชื้อตัวบิวเลียฮะใช้ได้ดีกว่าตัวเคมีเยอะเลยจริงๆแล้วฮะแต่ว่ามันต้องพ่นบ่อยทำบ่อยแค่นั้นเองครับ หลากหลายคือผมจะในช่องผมสังเกตได้ผลิตภัณฑ์ของผมจะเป็นแนว ปลอดสารปลอดภัยไม่ตกค้างตรงนั้น เพราะผมอยากแนะนำให้เพื่อนทำตรงนี้แค่นั้นเองก็ ไม่อยากให้ไปใส่เรื่องเคมีมากเพราะว่าถามส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้ตอบเรื่องเคมีเลยส่วนใหญ่ก็ คือไม่อยากให้เดินในทางนั้นเนาะเวลาทำทุเรียนมันจะได้เป็นอนาคตจะได้เป็นทุเรียนที่ปลอดภัยด้วยฮะอยากทำให้คนกินปลอดภัยตรงนั้นส่วนหนึ่งก็คือเราช่วยเขาเขาช่วยเราจะได้อยู่กันได้นานๆครับตรงนั้น ก็ อยากให้ค่อยศึกษาแต่ละคลิปของผมนะเพราะผมก็ บางครั้งก็ ต้องขออภัยบ้างบางทีใช้น้ำเสียงอะไรที่ว่า <laughs> มัน แรงหนักหน่วงอะไรเงี้ยก็คืออยากให้เพื่อนตระหนักนะฮะไม่อยากให้ไป อะไรมากมายคืออยากให้ดูแล้วก็พิจารณาดูปรับในพื้นที่เพราะว่าบางอย่างเราบอกไม่ได้หมดหรอกแต่ต้องปรับเองด้วยฮะตรงนั้นส่วนหนึ่ง นี่ฮะผมก็จะให้ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆที่ทำในชุดนี้รุ่นใหม่ๆแล้วก็ ลองเปลี่ยนระบบการให้น้ำแบบผมดูแล้วลองดูอาการต้นทุเรียนว่ามันจะเติบโตดีหรือมันจะตายตรงนั้น เพราะเราก็พลาดมากันเยอะแล้วตายมากันเยอะแล้วฮะแต่ว่าให้อย่างเงี้ยฮะให้น้ำให้มันเซิร์ฟลงไปในดินไม่ใช่ให้5นาที3นาที10นาทีแล้วบอกว่า แล้วหยุด3วัน7วันบางครั้งมันยังไม่ทันลงลึก มันไม่ทันดินไม่ทันได้อุ้มน้ำแล้วเราหยุดอย่างนั้นอ่ะมันก็ขาดน้ำแต่ มันจะต้องให้แบบนั้นเพราะว่าเขาจะปรับสภาพได้ 3-4 วันเนี่ยระบบรากระบบดินเขาจะเริ่มแห้งรากเขาจะเริ่มเดินได้แต่ถ้าเราไปให้อ่อยตลอดเขารากไม่ทันได้ออกมันเน่าเพราะว่าไอ้ข้างล่างมันมีน้ำ อยู่ทำให้ปลายรากมันเน่าอย่างที่ผมบอกในหลายคลิปว่าเราลองไปยืนแช่น้ำดูไม่ขึ้นสักอาทิตย์หนึ่งแล้วขาเราเปื่อยไหมเหมือนกันฮะระบบรากทุเรียนก็เปื่อยเหมือนกันพอเราให้น้ำ เขาไม่ทันได้ระบายไม่ทันได้รับออกซิเจนลงไปเลยคือดินไม่ทันได้โป่งเลยน้ำก็ไปปิดทางเข้าของออกซิเจนแล้วมันก็ไม่ได้หายใจรากมันก็เน่าเสีย คือหลักการก็ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องไปทฤษฎีไม่ต้องไปอะไรเลยก็ฟังจริงๆก็มีอยู่แค่นี้เองฮะ ก็ไม่ต้องวิชาการเลยเอาพูดกันง่ายๆแค่ตรงนั้นเราไม่ต้องไปเรียนจบเราก็รู้แล้วก็เราไม่หายใจเราก็ตายแค่นั้นเองต้นไม้มันก็เหมือนกันมันหายใจทางรากได้มันก็ดูดอากาศทางรากได้เพราะว่าถ้ามี ระบบของมันก็ต้องมีออกซิเจนลงไปช่วยตรงนั้นส่วนหนึ่งใบมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งมันต้อง balance กันมันอาจจะวงจรมันอาจจะเยอะกว่าเราแค่นั้นเองไม่มีทั้งดินทั้งบนพอเรามันเดินอยู่ข้างบนเดียวเราไม่ได้ฝังดินแค่นั้นเองครับก็ คือ ยังไงพูดแบบอยากให้เพื่อนคิดนะฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งก็ประมาณนี้อ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเพราะว่า <laughs> ลืม ตัดต่อลงก็เลยทำเป็น2คลิปเลยครับผมประมาณนี้ครับสวัสดีครับ